โอเค
เนี่ยเดี๋ยวไปรอบนี้ยิ่ง
นี่เรามายามเบ็ดกัน
ต้องใช้ไฟนี่
นี่
เซลฟี่เซลฟี่ไป
ให้ดู นี่อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
วิถีชาวบ้านครับวิถีชาวบ้าน
ลุ้นกันนะครับจะได้ปลาอะไร
เสียงปลา จุบจับจุบจับอยู่นะ
โอ้ไม่ได้กล้าล่วง
ดึงยาเลยดึงยา
กลัวเลย มาลุ้นกันนะครับ
ไหนว่าเห็นตัวพี่ ไม่ใช่
คือ
ไปไหนแล้วตัวมัน
เอา
เมื่อกี้ไปดูเด่นเนาะ
อยู่ไหมเห็นไง
เห็นตัวเลยนะ
ไม่ใช่มันมาลอยเฉยๆหรอวะ
ลูกใส่วะ ชนกันอยู่ชนอยู่ ชนกันอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่นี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 ่
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
โอ้ยยังอยู่อยู่ในน้ำมาแล้วอันไปไหนหรอก
สู้กันอยู่ครับโอ้รู้ต่ำ
อ้าว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อยู่ครับอยู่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 
อยู่ไหมโอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋ออยู่ยังอยู่ยังเอาถุงถุงไหนเอาถุง
ตัวนี้เอาหมายออกกันเด้อเดี๋ยวต้องตัดเบ็ด กูเอาหมายออกเลย ดูครับนี่
ส่อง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 
วิธี ชาวบ้านครับวิถีชาวบ้าน
ส่องปลาส่องปลา ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวงามๆเลยครับวันนี้ พอได้อยู่ได้กินครับ
สวมสวมสวมถุงสวมถุง
โอ้โห